ครับลูกนี้อ่ะ วางเลยครับตองไกลสองคะแนนลงไปโอ้โหมาแล้วครับ สร้อยฟ้าเพชรนินครับ
ลูกนี้พลาดไปนะคะมหานครแองเจิลส์ rebound บอลมาได้นะคะสร้อยฟ้าเข้าไปเป็นหนึ่งคะแนนค่ะ
ให้กับทาง สร้อยฟ้าเพชรนินข้ามไปวางขวาลูกนี้เปิดแต้มแรกครับ มือตกครับมิยาซากิยิงสวนเลยแล้วสร้อยฟ้าพลิกมาทางซ้ายคืนลูกนี้ reverse เรียบร้อยครับครับแล้วสร้อยฟ้า สร้อยฟ้าจ่ายมามาทุรสโอ้โห ทำทางกันสวยครับทางมหานครแองเจิลครับยิ่งเล่นยิ่งมีความเข้าใจกันมากขึ้นนะครับกับสร้อยฟ้า shot clock เหลือห้าสร้อยฟ้าเอาธิดาพรไหลมาลูกนี้หลุดเลยครับโอ้โห เข้าไปพิงนะครับทำท่าจะสกรีนครับแล้วหลอกไหลเข้าไปครับ หลุดเลยครับธิดาพรไม้หอมแล้วสร้อยฟ้านี่ก็ตาไว้นะครับเห็นว่าธิดาพรหลุดแล้วนะครับนั่นนะครับทำท่าจะเข้าไปสกรีนครับ กลายเป็นว่าผู้เล่นญี่ปุ่นสองคนนี้เข้าไปประกบทางสร้อยฟ้าคนเดียวนะครับธิดาพรออกมาให้สร้อยฟ้าอย่าปล่อยนะครับสร้อยฟ้าเนี่ยเมื่อกี้ยิงไปห้าลูกนะครับ สร้อยฟ้าเพชรนินข้ามเข้าไปโดนตีแต่ยังเก็บบอลได้ขึ้นลูกนี้โอ้โหบอลไหลลงไปครับ
กลับมาอยู่ที่วรการเกมมันพลิกซะแล้ววรการเสียบอลให้สร้อยฟ้าสร้อยฟ้า crossover มาแล้วยูโรเข้ามาวางโอ้โห หลายการจริงครับสร้อยฟ้าเพชรนินสิบห้าเท่านะครับต้องระวังคืนมาให้สร้อยฟ้าสร้อยฟ้าเข้ามาแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับ สร้อยฟ้าเพชรนินนี้ครบเครื่องนะครับสนามนี้ เป็นมหานครแองเจิลนะครับได้เข้าชิงเป็นสนามที่สี่ติดต่อกันนะครับ
ส่งออกมาให้สร้อยฟ้า สร้อยฟ้าเพชรนินครับหลอกหนึ่งทีข้ามไปได้ฟาวจาก อภิญญาวงศกุลสุขดีครับ จะได้ยิงลูกโทษหนึ่งครั้งนะครับสร้อยฟ้าเพชรนิน
แล้วบอลมาอยู่ทางสร้อยฟ้าสร้อยฟ้าต้องมาแล้วนะครับวันของเธอนะครับสร้อยฟ้าเพชรนินมาแล้วครับตามนัดจะถูกเปิดเข้ามาโดยสร้อยฟ้าเพชรนินนะครับ สร้อยฟ้ามีมาทุรสมาสกรีนให้แล้วสร้อยฟ้าสองคะแนนปล่อยไม่ได้ครับสร้อยฟ้าเพชรนิน
ทาง สร้อยฟ้าเพชรนินนะครับ ไล่มาจนเสมอแล้วก็จนขึ้นนำครับโดยสร้อยฟ้าเพชรนินนี่แหละครับ ครับระยะห่างหนึ่งคะแนนไม่ยอมกันเลยครับคู่นี้แล้วจ่ายมาโดนตัดบอลครับโดยสร้อยฟ้าเพชรนิน สร้อยฟ้าหาชนะไปเลยนะครับ ไม่เอาครับขอหนึ่งคะแนนก่อนแล้วสะบัดออกมาสร้อยฟ้ายิงไม่ได้ครับข้ามออกเข้ามาเอาก่อนหนึ่งคะแนนครับแล้วบล็อกครับ แต่ยังเก็บ rebound ได้แล้วโดนบล็อกอีกทีนะครับโอ้สร้อยฟ้าบล็อกยาดาลูกนี้ครับมาสะบัดออกข้างนอกโอ้ยังจับได้ครับสร้อยฟ้าข้ามเข้ามา reverse ลูกนี้เอาจนได้ครับ บอกว่าชัวร์กว่าทุกวันครับแล้วสร้อยฟ้าเพชรนินยิงโอ้โหยิงแบบนี้จะตามยังไงครับมาทีละสองครับสิบแปด สิบเอ็ดยังตามไป steal บอลมาได้ข้ามเข้ามาเฟดยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ
โอ้โห ชัวร์จริงๆนะครับสร้อยฟ้าเพชรนินนี้เป็นคนที่มีเปอร์เซ็นต์การยิงสูงนะครับ
ใช่ครับทั้งสองคะแนนและหนึ่งคะแนนนะครับมีความไวด้วยครับ
ศศิพรให้สร้อยฟ้าสองคะแนนโอ้โห
มาแล้วครับเพิ่งบอกเมื่อสักครู่ครับสองคะแนนก็ได้นะครับข้ามก็ดีครับ
เอาลูกนี้ครับมหานครแองเจิลสร้อยฟ้าโอ้โห
โอ้โหฟาว
แม่นจริงๆครับ
ฟาวเยอะไม่เป็นไรครับขอเก็บทีละสองคะแนนครับสร้อยฟ้าเพชรนิน
วงในวงนอกและรายการนี้สร้อยฟ้าเพชรนินนี้ถือว่าเป็นคนที่แม่นเบอร์ต้นๆของรายการเลยนะครับ
ใช่ครับเธอโชว์ฟอร์มได้ดีมาตั้งแต่บาสลีกของเมืองไทยแล้วครับทางสร้อยฟ้าเพชรนิน